สวัสดีค่ะวันนี้ทิพย์มา อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะอยู่เขตอำเภอเนินขามตำบลเนินขาม จังหวัดชัยนาทพามาดูเนื้อที่10ไร่2งานนะคะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ขายไร่ละ 85,000 นะคะราคาเจ้าของขายเองนะคะตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่บนถนน3211นะคะ ซึ่งเป็นเส้นหลักเดี๋ยวทิพย์จะพาเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวจาก ถนนเส้น3211เราก็จะพาเลี้ยวเข้าไปในถนนทางหลวงชนบทนะคะ ค่ะเดี๋ยวทิพย์พาเข้าไปดูนะคะ สวัสดีนะคะวันนี้ ที่ทิพย์ได้พามาดูเนื้อที่10ไร่2งานตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะตอนนี้ทิพย์พามาถึงหน้าแปลงแล้วนะคะ ความกว้างของหน้าแปลงที่ที่ติดถนนสาธารณะนะคะจากมุม อันนี้แปลงมันเป็นแปลงเนื้อที่ที่เราบอกขายนะคะ จากมุมที่ติดกับมุมอ้อยนี่ค่ะมุมของต้นมันนะคะ ยาวมาถึง จุดนี้นะคะ โดยประมาณ อยู่ที่ประมาณ10เมตรค่ะ ด้านซ้ายก็มีถนนลงไปด้านที่ของเรานะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะนะคะ ด้านหน้ากว้างประมาณ10เมตรและลึกลงไปนะคะที่ผืนที่ตรงนี้มันจะไปกว้างด้านในนะคะเดี๋ยวทิพพาดูหน้าแปลงนะคะ อันนี้เกษตรกรทำมันอยู่นะคะมันอ้อยกระเจี๊ยบข้าวโพด แล้วก็ทำข้าวเป็นพืชส่วนผสมได้เพราะดินดีนะคะ อันนี้จุดนี้หน้าแปลงนี้ห่างจาก ตัวอำเภอเนินขามโดยประมาณ8กิโลนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการคือวิไลอาชีพเนินขามนะคะ อยู่ห่างตัวอำเภอโดยประมาณ8กิโลเท่านั้นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหลังที่เดินมาโดยประมาณ400เมตรนะคะอันนี้ที่พาชม ในส่วนเข้าเดินเข้ามาในแปลงนะคะ แปลงที่ดินอันนี้ทำไร่มันนะคะ เกษตรกรขายอยู่ไร่ละ 85,000 เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ อยู่ในเขตตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาเจ้าของขายเองไร่ละ 85,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะสามารถแอดไลน์ถามรายละเอียดและนัดดูได้ทุกวันนะคะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดเราเห็นวิวเขานะคะมีวิวเขาล้อมรอบนะคะ วิวเขาดีบรรยากาศดีนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอยากซื้อเก็บไว้ทำการเกษตร หรือทำที่พักผ่อนเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงไร่ละ 85,000 อยู่ในเขตตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สนใจแอดไลน์ได้เบอร์นี้ถามรายละเอียดนัดดูได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ